<laughs> เออเป็นร้อยอ่ะเกือบร้อยคนอ่ะมาออกันอยู่ห้องผมอ่ะตอนนั้นคือแบบไม่รู้ใครเป็นใครแล้วมันมั่วมากแบบผมหัวร้อนทุกคนสลายม็อบอ่ะ this is my room ก็มีช็อตฮาอยู่ที่ จี ไนน์ กับดีดีจะต่อยกันแล้วมันเหมือนแบบเด็กจะต่อยกันนะถ้ามึงไม่ใช่พี่กูกูต่อยมึงไปแล้วถ้ามึงไม่ใช่น้องกูกูก็ต่อยมึงแล้วมันก็ง้างกันอยู่อย่างเงี้ยง้างกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมก็ด้วยความที่ทีมผมมันจะเป็นพูดกันแบบว่าใส่ก็คือใส่เลยให้มันใส่กันตรงๆนะมันจะมีการกระทบหนักกับทีมอื่นนะมันจะไม่มีความเกรงใจอะไรกันเลย
ถ้าเกิดให้เลือกสามผู้เล่นจากต่างประเทศที่เอิญชอบใครมากที่สุดอ่ะทำไมถึง
เป็นผู้เล่นจากลีกจีนทั้งหมดผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สไตล์แบบคล้ายๆกันตรงที่ว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earnny Channel นะครับเราจะมาตอบคำถาม Q and A นะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปถึงช่วงตอบคำถามนะครับเป็นของตรงนี้ของผมนะครับคือตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับลูกค้าเข้านะครับผมแผ่นซับเสียงนะครับผมก็จะทำให้การเล่าเรื่องของเราสะดวกมากขึ้นด้วยและคนจะได้ยินเสียงที่มันดีขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ประกอบก่อนเลย เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอาไปเซตหลังโต๊ะคอมจริงๆว่าเราใช้งานจริงกันยังไงไปกันเลยเอาละครับทุกคนก็นี่คือที่เราเซตไว้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Acoustic Game Hub นะครับผมช่วยในการซับเสียงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากให้มันใช้ได้ดีขึ้นเราควรใช้คู่กับ Acoustic Extra S ตัวนี้นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะครับแปะตามที่ผมแปะเลยแปะง่ายมากแค่เราลอกแผ่นตรงนี้แล้วเราก็แปะตามผนังได้เลยเลือกใช้งานตกแต่งตามที่เราต้องการแบบอยากให้มันสวยแบบไหนแล้วก็จัดเองเลยถ้าเราอยากจะให้มันซับเสียงได้ดีมากขึ้นเนี่ยควรจะขยับตัว Game Hub นะครับมาแบบล้อมตัวเราไว้เลยสมมติเรานั่งเล่นเกมอย่างเงี้ยเราก็เอามาล้อมแบบปิดด้านข้างตัวเราไว้เลยให้แบบชิดกับตัวโต๊ะไปเลยให้ล้อมเป็น safe zone ของเราไปเลยให้แบบรู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้คือพื้นที่เรามันให้ความสงบมากขึ้นแถมเวลาเรา stream เงี้ยมันก็เป็น background ด้วยเลยก็เหมือนซื้อแผ่นซับเสียงแล้วเราก็ได้ background ไปในตัวก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Q and A เลยไป เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Q and A นะครับรู้ลึกรู้จริงยิ่งกว่าเรื่องตัวเองครับผมถามมาเลยครับข้อแรก
อ่ะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการแข่งขัน พับจี ที่ต่างแดนนะครับ
ต่างประเทศ
อ่ะต่างประเทศ
<laughs> มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีหมดนะไม่ว่าจะไปผมไปมาหลายประเทศมากที่แข่ง PUBG Mobile มานะสนุกแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าสนุกอะไรมากมายเพราะว่าเวลาพอมันเป็นการแข่งขันเราต้องอยู่กับทีมเราต้องแข่งเลยมันก็จะมีความเครียดอยู่แล้วแต่พอเราจบทุกอย่างแล้วเรากลับมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความทรงจำดีๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปแข่งต่างประเทศกับเพื่อนอะไรเงี้ยอย่างไปจีนเนี้ยก็มีทีมไทยไปกันสามทีมอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสนุกที่แบบได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบเป็นสิบสิบคนเนี่ยในต่างประเทศมันก็จะมีความเกรียนความอะไรอย่างนี้
แล้วจริงไหมที่คุณแบบเคยแบบจะไฟกับนักแข่งต่างชาติตอนที่ไปแข่งที่จีนที่มีต่างทีมต่างชาติเข้ามาบุกห้องคุณเยอะ
เออเป็นร้อยอ่ะเกือบร้อยคนอ่ะมาออกันอยู่ห้องผมอ่ะตอนนั้นคือแบบไม่รู้ใครเป็นใครแล้วมันมั่วมากแบบแม่งพกลำโพงมาปาร์ตี้เปิดเพลงแดนแล้วก็เปิดประตูแล้วผมก็กลัวแบบห้องอื่นเขาจะรำคาญหรือเปล่ามันเป็นโรงแรมแบบชั้นมันก็ไม่ใช่แบบเราอยู่คนเดียวอะไรอ่ะแม่งมากระโดดขึ้นตรงขึ้นเตียงเปิดลำโพงแดนดิสโก้แบบคือแถวยาวกว่าผับอ่ะห้องผมอ่ะต่อตั้งแต่หน้าประตูห้องยันหน้าลิฟต์อ่ะแล้วเปิดเพลงแบบแดนแล้วแบบผมก็นั่งคิดแบบเฮ้ยกูโดนแน่ๆต้องโดนโรงแรมแจ้งนู่นนั่นนี่แน่ๆเลยเพราะว่าแบบเพราะว่าชั้นเรามันไม่ได้อยู่แค่เราไงมันก็มีคนต่างชาติที่เขามาพักผ่อนเลยด้วยแต่เราแบบ dance กันแบบ on the floor แบบยันหน้าลิฟต์อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไม่ได้การแล้วผมก็เลยรีบขึ้นไปแล้วแบบสลายม็อบอะสลายการชุมนุมด่วนแต่ไม่ได้จะไปทำร้ายร่างกายอะไรเขานะแค่
สิ่งที่ผมพูดไปคือคำว่า
this is my room
คุณทะเลาะกับใครในทีมบ่อยที่สุดตอนที่ไปแข่งที่จีน
ที่ทะเลาะบ่อยที่สุดกับ จี ไนน์
และได้ข่าวมาว่าคุณเคยทะเลาะกับทีมจนคุณจะลาออกจริงไหม
จริงครับทะเลาะกันเพราะว่ามันด้วยด้วยพอเวลาเราแข่งมันมีความเครียดมันมีอะไรแล้วเรามันต้องมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ทีมผมมันจะเป็นสไตล์ที่แบบว่ามันพูดกันแบบว่าใส่ก็คือใส่เลยให้มันใส่กันตรงๆเนี่ยมันจะมีการกระทบหนักกับทีมอื่นเนี่ยมันจะไม่มีความเกรงใจอะไรกันเลยเวลาใส่ก็คือใส่สุดกันเลยแบบด่าก็คือด่าอะไรพลาดก็คือใส่กันแต่บางทีพอมันใส่กันอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเงี้ยพอเราอารมณ์ร้อนกันหมดอย่างบางทีผมเป็นผมเป็นคนอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยจีนายเป็นคนอารมณ์ร้อนเงี้ยพอร้อนเจอร้อนอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันใส่ใส่ใส่กันแล้วมันสุมไฟกันอย่างเดียว มันเลยทำให้แบบรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมันไม่อยากอยู่อะเพราะว่าอยากลาออกเพราะว่า แต่ละคนที่พวกผมมาพวกผมก็เป็นเพื่อนกันหมดสี่คนอย่างเงี้ยการที่ต้องมานั่งแบบด่ากันเนี้ยมันก็บั่นทอนความเป็นเพื่อนบั่นทอนจิตใจกันเนี้ยก็ไม่อยากเสียเพื่อนก็เลยรู้สึกว่าเอออยากออกว่ะเพราะว่าถ้าถ้าอยู่ไป แข่งอาจจะชนะก็จริงแต่ว่า เราได้เสียเพื่อนกันแน่ประมาณนั้นในความคิดนะตอนนั้น
แล้วเรื่องมีแฟนสองคนที่มีคนชอบแซวคุณนี่คือยังไง
มันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องจริงครับพี่ผมไม่มีนะแฟนแต่ถ้าเขาอนุญาตก็ยินดีที่จะมีให้
ได้ข่าวว่าคุณจะย้ายสังกัดใหม่อีกแล้วจริงหรือเปล่า
ยังไม่จริงครับเพราะว่ายังไม่ได้คิดว่าจะไปไหนออกแล้วจะเอาอะไรกินครับ
ก็อันนี้คำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวคำถามจากผู้ชมทางบ้านบ้างถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณหมดไฟนะครับในการเล่นเกมหรือแก่ตัวลงเนี่ยคุณจะทำอาชีพอะไรอยากทำอะไรต่อหลังจากการแข่งเกมจบไป
จริงๆผมอยากเป็นยูทูบเบอร์นะที่แบบว่าไปถ่ายคลิปเที่ยวกับเพื่อนไปทำนู่นทำนี่แบบไปไปใช้ชีวิตอะไปเที่ยวถ่ายคลิปเที่ยวถ่ายคลิปทำอะไรกินเกียร์สนุกสนุกกับเพื่อนเนี้ยผมอยากทำอย่างนั้นมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าแบบชีวิตมันมีมันมีครั้งเดียวอยากทำอะไรให้มันเต็มที่ไปเลยว่าพอแก่ตัวไปจะได้ไม่รู้สึกเสียใจที่แบบว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ไปอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยผมอยากทำทุกอย่างให้มันสุดไปเลยไม่ว่าจะเที่ยวจะเล่นจะ สนุกกับเพื่อน
พี่เอิญใช้หูฟังของอะไรเวลาแข่งส่วนใหญ่
หูฟังเวลาแข่งของผมก็จะใช้เป็นเป็นหูฟัง in-ear หรือบางทีก็ใช้เป็น AirPods Pro บ้างบางทีแบบแข่งผมก็ใช้ไปเรื่อยอะ
มีน้องคนหนึงสงสัยว่าทำไมพี่เอิญถึงชอบใช้ ดี พี ยี่สิบแปด
ผมอะตอนแรกเลยตอนแข่งอยู่ก่อนที่จะไปจีนซีซั่นแรกก่อนที่จะไปแข่ง พี เอ็ม ซี โอ ซีซั่นแรกอีกตอนที่ยังคัดกันอยู่ในไทยอะแล้วผมแบบอยากจะเก่งขึ้นตอนนั้นอะแค่อยากจะเก่งขึ้นก็เลยไปดูลีกจีนเพราะว่าลีกจีนตอนนั้นเขาเล่นกันเก่งตอนนั้นอะทุกวันนี้เขาก็ยังเล่นกันเก่งอยู่นะลีกจีนไปดูแล้วผมเห็นเฮ้ยทำไมลีกจีนเขาใช้ดีปืนปืน ดี พี จังตอนนั้นไทยตอนนั้นที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีใครจับเลยไม่แทบไม่มีใครเล่นเอามาใส่คูณสี่ยิงเลยเพราะว่ามันมันเป็นปืนที่เติมลูกกระสุนช้าแถมแบบไม่มีใครรู้ว่าพอมันติดคูณสี่แล้วมันสามารถยิงกันแบบชุดเดียวได้ผมก็เลยลองมาจับแล้วมาฝึกยิงเป้ายิงเป้าทุกวันทุกวันจนแบบเฮ้ยมัน work นี่หว่าพอเอาไปยิงเริ่มจากการเล่นในห้อง rank ก่อนเฮ้ยมันมันใช้ได้ว่ะมันยิงแบบชุดเดียวมันน็อกสี่นัดเข้าไปเงี้ยแล้วเราโดนทุกนัดเนี่ยแล้วเขาร่วงเงี้ยมันก็ตัดปัญหาไปเลยคือเราสามารถสู้กับปืนเคาะได้ทุกรูปแบบอันนั้นในความคิดของผม
มีน้องคนนึงถามว่าพี่มีวิธีควบคุมอารมณ์ยังไงเวลาแข่งขัน
ถ้าควบคุมอารมณ์โกรธผมก็จะอยู่เงียบๆแล้วก็ออกไป ข้างนอกไปทำอย่างอื่นที่อยู่ตัวคนเดียวให้มัน reset อารมณ์แล้วค่อยกลับมาแต่ถ้าควบคุมอารมณ์แบบเฮ้ยเราตื่นเต้นเฮ้ยเราโลกหรือเราอะไรผมก็จะพยายามคิดก่อนว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดมั่วแล้วแบบฟุ้งซ่านแล้วแบบไอ้นู่นก็จะทำไอ้นี่ก็ทำไม่รู้จะทำอะไรดีเงี้ยผมก็จะถอนหายใจเลยถอนแบบสูดหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ค่อยคิดว่าตอนเนี้ยจะต้องทำอะไรตัวเราตอนเนี้ยจะต้องทำอะไรก่อนแล้วพอเราคิดได้ปุ๊บว่าตอนนี้เราจะต้องทำอะไรมันจะมีอย่างอื่นตามมาเองว่าเราเราทำอันนี้ได้ปุ๊บเราจะทำอะไรทำอะไรเป็น step ไป
อ่ะเล่าประสบการณ์ที่คุณคิดว่าช็อตไฮสุดตอนไปแข่งต่างประเทศโคตรตลกโคตรฮาเลยช็อตนั้น
ก็มีช็อตฮาอยู่ที่ จี ไนน์ กับ ดี พี จะต่อยกันแล้วมันเหมือนแบบเด็กจะต่อยกันอะที่ตอนนั้นไปแข่งที่มาเลเซียรายการชิงแชมป์โลกแล้วเราจบที่เจ็ดแล้วพลาดมาแล้วทุกคนน่ะจะโยนผมกับไอ้กล้องมานั่งคั่นระหว่างสองคนนี้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันตีกันแล้วมันจะชอบตีข้ามหัวผมอยู่แล้วปกติแล้วผมจะนั่งอยู่ตรงกลางผมก็จะแบบเฮ้ยใจเย็นด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่มันก็จะแบบถ้ามึงไม่ใช่พี่กูกูต่อยมึงไปแล้วถ้ามึงไม่ใช่น้องกูกูก็ต่อยมึงแล้วมันก็ง้ากันอยู่อย่างเงี้ยง้ากันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมก็เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นทุกคนเนี่ยแต่ในสถานการณ์นั้นคือแบบเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยผมแบบแบบรำคาญแม่งแบบทำไมมึงไม่มึงไม่ซัดกันเลยวะตรงนั้นอะเวลามันด่ากันมันก็จะแบบหันหน้ามาใส่กันแล้วผมก็จะนั่งตรงกลางผมก็นั่งแบบเออเมื่อไหร่มันจะหยุดวะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เสียงที่มันชัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช้
ก็
อ่ะแน่นอนรู้หรือเปล่า
ไมค์
อ่า
ทำไมเสียงชัด รู้หรือเปล่านี่ไง
<laughs>
เพราะอะไรอะ Acoustic Game ครับช่วยซับเสียงของเราให้มันเสียงชัดขึ้นนั่นเอง
โอเคถ้าเกิดให้เลือกสามผู้เล่นสาม player นะครับจากต่างประเทศที่เอิญชอบใครมากที่สุด
มีพาราบอยหนึ่งคนมีซุปหนึ่งคนแล้วก็จิมมี่คนหนึ่งสามคนหนึ่งคือพาราบอยนี่คือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สไตล์แบบคล้ายๆกันตรงที่ว่าคือสไตล์ของเขาที่เล่นมันจะไม่ได้เป็นแบบผิวจะไม่ได้เป็นแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าใช้เทคนิคในการยิงมากกว่าเขาเป็น attacker ที่ไม่ได้แบบต้องไปยิงระยะใกล้แม่นหรืออะไรเงี้ยผมจะเป็นสไตล์นั้นมากกว่าคือไม่ใช่เป็น attacker ที่แบบโอ้โหต้องวิ่งไปตัวแรกแบบ off scope ยิงทุกคนให้ตายหรืออะไรเงี้ยจะเป็นแบบว่าอยู่ยืนระยะมากกว่าแล้วดูและวิเคราะห์คู่ต่อสู้มากกว่าว่าจะสู้ยังไงมากกว่าไม่ได้เทคนิคแพรวๆไปพิ้วหรืออะไรส่วนจิมมี่ผมรู้สึกว่าเขาเป็น in game ที่ค่อนข้างฉลาดฉลาดเวลาในการสั่งแผนเวลาไปดูย้อนหลังการ line move ในการเข้าหรืออะไรเวลาเขาสั่งแผนในการเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันมัน บางทีดูแล้วก็คิดไม่ถึงว่าเฮ้ยทำไมถึงเล่นอย่างนี้วะทำไมเล่นอย่างนี้แล้วมันดันเล่นได้อะไรเงี้ยมันก็จะได้มุมมองใหม่ๆในการเล่นเอามา adapt ใช้กับตัวเอง ส่วนซุปสำหรับผมก็เหมือนกับจิมมี่เลยเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะฉลาดและมีเทคนิคแพรวๆในการเข้าวงอะไรเงี้ยสำหรับผมชอบตอนที่เขาอยู่กับ โฟร์ เอ เอ็ม นะตอนที่เขาเล่นอยู่กับ โฟร์ เอ เอ็ม มันรู้สึกแบบสไตล์การเล่นมันดูดูดันแล้วมันแบบกล้าเล่นสไตล์การเล่นมันเป็นการแยกเล่นที่แบบสวยอะ
ก่อนที่พี่จะมาเล่น PUBG Mobile เนี่ยพี่เคยเล่นเกมอะไรมาก่อนครับทำไมถึงเล่น PUBG Mobile เก่งจัง
ตั้งแต่เด็กเลยคือผมเล่นเกมแนวเนี้ยแนวยิงปืนเนี้ยแบบ เอฟ พี เอส เนี้ยเขาเรียกเกม เอฟ พี เอส เนี้ยเล่นมาแบบเกือบสิบปีแล้วก่อนที่จะมาเล่น PUBG Mobile คือแข่งเกมคอมมานะแข่งเกมคอมก็จะเป็น พี บี เอส เอฟ นู่นนั่นเนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันก็จะมีประสบการณ์ที่แบบว่าบางอย่างก็เอามา adapt ใช้กับ PUBG Mobile ได้เวลามาเริ่ม PUBG Mobile มันก็แค่เริ่มแค่การที่เราเล่นให้คล่องมือและที่เหลือก็คือเพิ่มประสบการณ์กับ sense play ที่โยกมาจากเกมอื่นที่เป็นแนวยิงเนี่ย
พี่คิดจะแข่งไปถึงตอนไหนแล้วมีความฝันอะไรต่อหลังจากการแข่งไปหลังจากเลิกแข่งไปแล้วพี่อยากจะทำอะไรต่อ
จนกว่าผมจะรู้สึกว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มแบบสู้คนอื่นไม่ได้เด็กรุ่นใหม่เริ่มเก่งกว่าจนเราสู้อะไรไม่ค่อยได้ก็อาจจะต้องเอาประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยไปใช้ในทางอื่นแทนแต่ว่ายังอยากทำงานอยู่ในวงการของเกมอยู่ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Q and A ก็ขอบคุณทาง fefelt มากนะครับผมที่ส่งสินค้าดีๆแบบนี้ให้เราได้ใช้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้อย่างดีเลยตอน stream ผมก็จะเอาไปวางข้างหลังเอาไว้ stream ด้วยถ้าใครอยากได้สินค้าดีๆแบบนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้สามช่องทางนะครับผมหนึ่งคือ ไลน์ แอด Facebook Shopee นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้สามช่องทางตามนี้เลยเอาละครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับชาว PUBG Mobile ทุกคนไปละ